ได้เลยอ่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะขอเริ่มจากทีมผู้จัดก่อนพี่ไปพี่นิวเป็นยังไงบ้างคะในที่สุดก็เดินทางมาถึง
อ่ะเราอ่ะเดี๋ยวไม่เห็น
ท้าย
หาน้ำตาไหลครับ เหนื่อยมากเป็น
อยู่นั่งหน้าเลยอ่ะ
ซีรีส์ครั้งแรกของพวกเรานะครับกับนิวนะครับ ก็เราก็ทุ่มเทเต็มที่เนาะก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วแบบว่า EP สุดท้ายไม่ใช่วันสุดท้ายดูยังไงไม่รู้ เป็น EP สุดท้ายในประเทศไทยนะครับ ที่เราจะได้ Watch Together ด้วยกันนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ ก็ นึกถึงตั้งแต่วันแรก ๆ ที่ถ่ายทำอะค่ะ มันเลยเวลาแบบประมาณปีกว่าๆเนาะกว่ามันจะเสร็จ
ใช่ครับ
2 ปีแล้ว
สมบูรณ์
เกือบสอง
เกือบ 2 ปีสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แล้ววันนี้มันเป็น
2 ปี
EP สุดท้ายซึ่งแบบตื่นเต้นไม่แพ้กับนักแสดงเลยค่ะ
นับตั้งแต่วันแรกที่ไป scout
เออ
ที่ด้วยกันกับพี่เดย์ โอ้โห
อ่ะมาถามพี่เดวิดว่าค่ะเป็นไงคะผลงานในครั้งนี้
ครับ ก็ รู้สึกดีใจครับที่ได้ทำอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ดีครับ แล้วก็คือตั้งแต่ day one ตั้งแต่พี่ไปส่งรูปมา วันนั้นเราไป scout ที่ไหนนะที่อุบล
อ่า
3,000 โบก
ใช่ใช่
3,000 โบก
ใช่ครับ คือไอเดียมาจาก 3,000 โบก แต่ด้วยความที่ ระยะทางอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่สามารถไปตรงนั้นได้แต่เราอยากไปมากนะครับคือถ้ามีซีซั่น2อาจจะไป 3,000 โบกนะครับ
เออ
ถามสี่คนนี้ว่าเลย
แต่ว่า แต่คือ
เออ
รอบนี้มันจะทรมานเหมือนเดิมอีกไหมคะเพราะว่า
ได้อะ
โอ้โห
มันแบบโห จากสถานที่ location มัน น้องๆเคยให้สัมภาษณ์ว่าร้อนมาก
ผมว่าอันเนี้ยโหดแล้วนะ แต่ 3,000 โบกโหดกว่า ตรงที่ว่า พอลงไปข้างล่างอ่ะ เรายืนข้างบนอ่ะ ยังมีลม แต่พอเราลงไปข้างล่างอ่ะ ไม่มีลมเลยเนาะพี่ไป
มันเหมือนแอ่งกระทะอ่ะเราแบบทุกอย่างมันร้อนมาก
มันร้อน
คำนวณกันแล้วว่าค่ารักษาพยาบาลจะน่าแพงกว่าค่าสร้างหนังก็เลยขอไม่ไป3,000โบกดีกว่า
เออ
ใช่ครับ
เอาว่าถึงนักแสดงทั้งสี่คนว่างเป็นยังไง
โอเค
ครับผม
บ้าง
เป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็ ตื่นเต้นดีกว่าเพราะว่ามัน EP สุดท้ายแล้วครับผมก็
ใช่ใช่
เราดำเนินมาแบบ2ปีแล้วครับผมที่อยู่แบบกับซีรีส์เรื่องนี้ Air Moment เรื่องนี้ก็จริงๆก็แทบจะเขาเรียกอะไร เออ <sighs> ใจหายว่ะฮะ
ใจหายใช่ครับผม
เพราะจริงๆมันผ่านมาอะไรหลายๆอย่างเนาะแบบว่าทั้งเรื่องแบบการแสดงเรื่องของการถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วจน
อืม
on air มาถึงวันเนี้ยก็ จัดว่าหนักอยู่
เลโอคะยังไงบ้าง
ก็ใจหายเหมือนกันครับผมพอนึกเหมือนพี่นิวเลยนึกย้อนไปถึงตั้งแต่แรกที่เราแบบไปถ่ายกันที่เราแบบให้กำลังใจกันเนาะตอนที่เราท้อหรือว่าอะไรเงี้ยจน on EP แรก
ตอนที่โดนพี่เดย์ด่า
ไม่จริงไม่ด่า
ไม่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 
เราไม่เคยด่าน้อง เราไม่ได้อะไรนะ
<laughs>
นั่นแหละจนถึง EP แรกจนถึงตอนเนี้ยครับ EP สุดท้ายแล้วของ ซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยก็แบบว่า ตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีจังครับผมที่ได้เล่นซีรีส์ที่ได้เล่นเป็นตัวละครนี้ครับผม
แล้วเฟิร์สนะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ถึงจะเป็น EP สุดท้ายแต่ก็รู้สึกว่ายังไม่จบครับผมรู้สึกว่า ตัวละครก็ยัง ใช้ชีวิตของเขาอยู่ แล้วเรายังสามารถดูย้อนได้
ใช่
ทั้ง 8 ตอนได้ที่วิวแอปพลิเคชัน
เก๋ขายของ
ใช่
ขายของนิดนึง
พี่เฟิร์สเป็นยังไงบ้าง
ครับเฟิร์สก็จริงๆรู้สึกภูมิใจครับผมเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยที่ได้เป็นตัวหลักครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณ พี่นิวพี่ไปพี่เดวิดครับแล้วก็พี่ตงเหน่งรวมถึงพี่จอร์จหรือว่าเบื้องหลังทุกคนเลยครับผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสครับคือมันเป็นซีรีส์ที่เฟิร์สรู้สึกว่า พี่เดย์เคยบอกเฟิร์สว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้เล่นอะไรแบบนี้หรือบทแบบนี้ครับคือมันเป็นบทที่ท้าทายนักแสดงแล้วก็มัน เราทำการบ้านกับเฟิร์สทำการบ้านกับมันเยอะมากๆครับผมก็เป็นเรื่องแรกด้วยยังไงก็ฝากทุกคนไปดูย้อนหลังได้ครับ8 EP
แล้วสรุปเป็นสี่คนนี้ใครเป็นคนร้ายคะ
วันนี้ก็จะได้รู้ความจริง
ใช่เราดูวันนี้ดีกว่า
เอามาถึงหนึ่งคนดีกว่าที่มากดดันจิตทุกคนเลยค่ะพี่ตรงเหน่งยังไงคะ
เจอเจอฮะ
นี่ต้องแหวกให้เลย
ทำไมใช้คำแบบนั้นนะ
ขาวดำครึ่งครึ่ง
โอ้
ขาวดำครึ่งครึ่งโอเค แปลว่า เป็นสีเทาอย่างนี้เหรอ ไม่ไม่ก็ จริงๆ โดยส่วนตัวพี่คิดว่าพี่ก็เป็นตัวแทนของมนุษย์แบบทุกคนอะเนาะค่ะ มนุษย์ทุกคนมีทั้งดำทั้งขาวอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ๊ะ ต้องถามพี่เดว่าที่ผ่านมาที่น้องๆได้ดูใช่ป่าวว่ามันถึงประโยคที่เขาพูดว่าแบบค่าคืออะไรอ่ะเขาพูดไปยังพูดไปแล้วใช่ป่ะโอเค เออเพราะพี่ก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมนุษย์ทุกคนอ่ะเราก็สิ่งที่เราเป็นทุกวันนี้อะเนาะมันก็คือ สิ่งที่เราทำมา ก็เขาบอกเขาคือชะตากรรมใช่ไหมกรรมคืออะไรกรรมก็คือการกระทำเราที่เป็นทุกวันนี้มันก็เป็นผลมาจากการกระทำของเราในอดีต
แล้วใน EP สุดท้ายนี้จะโผล่มาในรูปลักษณ์ไหน
เอาต้องดู แล้วก็อาจจะแบบ พลิกล็อกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย ใช่ใช่ใช่ต้องดูค่ะต้องดูจริง
อยากได้ยินเสียง ประโยคเด็ดไหมครับ
ต้องมีประโยคเด็ดไหมคะ
กลืนกินข้าสีเนี่ยค่ะ
ๆพูดว่าอะไรอ่ะอ๋อ เอาเฮ้ยอันนี้ก็ได้ยินแล้วไงต้องอยากฟังคนอื่นพูดมากกว่าว่าแบบ กินคาสิเนี่ยเอออย่างเงี้ยเอาไปเก็บไว้ใช้สิ
กินบริบทไหนกินข้าวสิ
เป็นแบบขาวครึ่งดำครึ่งหรือว่าเราจะกลับมาเป็นยังไง
จะให้บอกเลยเหรอก็ไม่ต้องดูอะสิ อันนี้จะไม่ว่างเข้าไปดูเหรอหรือยังไง
แต่รอบแต่ก็กลับมาแน่นอน
คือว่าอาจจะเป็นแบ๊วไปเลยก็ได้นะ เออ ใช่ใช่
รอบนี้เลยจะมาจากสีชมพูพาสเทลแทน
ต้องไปดู
เออเอามาถึงทางฝั่งทางสามยังไงคะ เริ่มจากมะนาวก่อน
สามสาวก็ นับตั้งแต่ วันแรกที่เราไปเวิร์กช็อปด้วยกันกับ พี่เดย์แล้วก็น้องๆ เรารู้สึกว่าผ่านไปไวเหมือนกันครบแล้วเหรอตอนสุดท้ายที่เรากำลังจะแบบได้ดูด้วยกันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เล่นเป็น character นี้ แล้วเราก็ไม่เคยเล่นละครแนวนี้มาก่อน แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นละครที่ค่อนข้างให้ detail แล้วก็ให้เราได้ศึกษากับตัวละครจริงๆ แล้วมันก็เรียนรู้กับตัวละครได้บางอย่างว่าสุดท้ายแล้ว เราคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสรุปคือใครฆ่าอีฟคะ
นั่นดิใครฆ่าอีฟคะต้องรอติดตามว่าเราเองหรือเปล่า เจ้าชะตากรรมของเราหรือเปล่า อันเนี้ยเดี๋ยวต้องไปรอดู
อ่ะแล้วเป็นอย่างนี้นะคะต้องของไมค์กับพี่นายเลยค่ะ
ไม่หรอกคะจริง ๆ ก็ตั้งรู้สึกเซอร์ไพรส์ตั้งแต่วันที่เวิร์กช็อปกับพี่เดย์แล้วคือพูดเลยว่าไม่อ่ะไม่ได้ผ่านการแสดงละครมาเยอะค่ะแล้วก็ไม่ได้เรียนแบบการแสดงมาเยอะแต่พอเจอพี่เดย์คือมันเป็นแบบศาสตร์ใหม่ตั้งแต่วันแรกที่เจอ แต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ใช้แบบจิตใต้สำนึกของเราในการเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่เล่นแล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างแรงสำหรับไมค์ปกติจะเล่นแบบใสๆแบ๊วๆมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นการพลิกบทบาทแต่รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยค่ะปกติใสๆใช่ไหม
ใส
ใส่แค่สองคน
ใสๆเขาสองคน
สองคนเนี้ย
ไม่ก็คือเหมือนมายคือปกติติน่าก็จะเล่นแต่แบบละครซีรีส์ใสๆแต่มาเรื่องเนี้ย เราจะได้แบบพลิกบทบาทใหม่เป็นแนวที่ มันโตขึ้นอีก step หนึ่งอะก็
ดิบๆหน่อยนะ
ดิบๆความดิบของมนุษย์ ขุดลึกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นแนวแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยขอบคุณพี่เดย์พี่ไปพี่นิวนะคะ ที่ให้โอกาสตินาได้ มา
ยังไม่
เล่นเรื่องนี้
ยังไม่ค่อยถามอ่ะ สองคนนี้นัวกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างอ่ะอยากรู้ว่า
กำลังจะถามเลยว่าเป็นยังไงแบบว่าเล่น love scene ด้วยกัน
ไม่ค่อยกล้าดูไปดูไปนิดนึง
รู้ว่าส่งตั้งแต่ teaser ออกมา มันก็จะมีตัดฉาก love scene ออกมานิดนึงเนาะ ก็ส่งไปให้มายเขาถามว่าดูหรือยังเขาบอกไม่กล้าดู ทำไมอ่ะ
เขิน
เขินน่ะแต่ว่าตอนเล่นคือตอนเล่นรู้ว่ามันแบบ มันถึกอะแต่ว่าพอมันดูมันรู้สึกว่ามันต้องไอ้นี่แน่เลยก็เลยแบบว่าไม่กล้าดูแต่สุดท้ายดูค่ะ ก็รู้สึกว่าคือใน moment นั้นนะเราไม่ได้มานั่งคิดอะไร แต่ว่าพอเล่นเสร็จแล้วมาดูอะมันแค่อาจจะแบบขนลุกนิดนึง
ขนลุก ขนลุกจริงๆ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ เราก็อ่านบทแล้วเราก็รู้ว่าเออมันก็เล่าร้อนประมาณนึง แต่ว่าพอถ่ายจริงๆเนี่ย
ด้วย
เขาแซ่บมาก
อย่างนี้ติดใจจะลงมาเล่น GL เลยหรือเปล่า
ต้องถามคนนี้
ยังไงยังไง
ถ้ามีโอกาสก็ลองได้ค่ะ
อ่ะแล้วใน EP สุดท้ายเนี่ยสามคนนี้จะกลับมาช่วยแก้ปัญหาหรือเปิดปมของฝั่งนี้หรือเปล่า
อาจจะพูดอย่างนี้แสดงว่าพี่ไม่เข้าไปดูเหมือนพี่ตรง
<laughs>
อ๋อ
จะกลับมาไหมอะไรอย่างงี้
กลับไหมคะ
กลับมาไหมไม่พูดเลยว่าไม่แซ่บมาก EP นี้
จริง
กลับมา
แซ่บจริง
แซ่บจริงมีท่าทีเด็ดที่ไม่เคยทำที่ไหนตกใจมาก
เดี๋ยวจะได้ไหม
ค่ะนั่นแหละ
เราการันตีว่าแซ่บให้ทุกคนไปดู
ต้องรอดูต้องรอดู
ฉาก love scene ว่าแซ่บแล้ว EP สุดท้ายไม่แซ่บสุด
เออแซ่บยังไงเหรอเขาปากแดงเหรอ
ๆก็แดงอยู่แล้ว
มาถึงสี่คนนี้ยังไงบ้างสรุปแล้วจริงๆสายไฟของพวกคุณมันจะผูกโยงกันยังไงกันแน่ เพราะตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าของตัวไอรอนเนี่ยเหมือนจะเป็นผูกโยงไปกับทุกคนหมดเลยนะ
ใช่ครับ มั่วบ้านงานบ้างไอรอน
คุณคือแบบ
ตัวกลาง
ตัวก่อเรื่องของเรื่องนี้หรือเปล่า
พูดได้เลย
เฮ้ยเหมือนกันหรือเปล่าจะ spoil หรือเปล่าไม่เข้าไปดูหรือเปล่าฮะ
ทำไมมันโยงใยกับคนอื่นไปหมดเลย
อ๋อ มันก็จริงๆ ทุกคนก็มีความสัมพันธ์ของทุกคนแหละครับผม แต่ด้วยเราเป็นแบบว่าผู้นำด้วยนะในกลุ่มอะไรเงี้ยในเรื่อง
ผู้นำ
เฮ้ยเราหล่อ
เออ
ไม่เอาไม่กล้าพูด ให้คนอื่นพูดดีกว่า
5 4 3 2ก็เรา
ก็เราหล่อครับ
เออจบจบจบ
โอเค ก็จริงก็จริง
ก็หล่อ
มันเหมือนแบบมีความพัวพันมาทางนี้ด้วยมี
ใช่
งูด้วย
ก็เป็นนิสัยของ character เขาแหละครับผมที่แบบว่า
ไม่ใช่นิสัยเรา
อ๋อ
character เขาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์อ่อนไหวง่าย
แต่คอปเปอร์ยังไม่ได้ชิมเลยนะ
น่าเสียดายไหม
แปลก
ไม่ชิมเลยนะ
แปลกๆนะหรือว่า EP นี้มันจะ
มาเอาวิก็ต้องไปดูก็อาจไม่แน่
หรือว่าจริงๆคุณคือ
อนันเก้
อนันเก้
ต้นฉบับนี้นะต้องกินยังไงนะคะ
ๆกะถ้าสิอะไร
กินทั้งสี่หรืออะไรนะคะ
ไอรอนมัน
เป็นลูกพี่โต
อุ้ยนี่เฉลยเหรอ
หลุดละ
หลุด
หลุดละ
อะยังไง
ครับก็ถ้าอยากรู้ความแซ่บก็ต้องไปดู EP นี้แหละครับผมได้ดูทุกอย่าง
ใช่ ทีนี้ก็จะบอกว่าแบบว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนนี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่อนข้างจะบอกเยอะพอสมควรใน EP นี้ครับ
แต่ว่าในเรื่อง
เฉลยเลยใช่
เฉลย
เฉลยแล้ว
ในเรื่องก็คือมีเพลงของแต่ละคนก็ถูกปล่อยมาหมดแล้ว
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเพลงที่แสดงถึงความรู้สึกของ character ตัวละครก็สี่เพลงสี่ character
ใช่ส่วนผมก็ส่วนผมก็มีเอาเพลงของทั้งสี่นะครับไปทำอยู่ในซีรีส์ด้วย ถ้าเกิดคนได้ดูเงี้ยตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 8 ครับผม จะมีเพลงของพวกเราเนี่ย แต่ของแต่ละคนเนาะซ่อนอยู่ในซีน แต่ถูกอาจจะดัดแปลงให้เข้ากับ moment นั้นๆ หรือว่าอารมณ์ให้เข้ากับซีนอะไรเงี้ยครับผมก็
ขายนิดนึงนะครับ เขาเป็นคนทำ sound score เรื่องนี้ทั้งเรื่องเลยนะ
ใช่ใช่
แปดเลยนะครับ น้องเป็น sound engineer นะครับ
เสาไฟที่โยงใยแล้วแล้วยัง
ใช่
ทำได้
โยงใยเสียงด้วย
โยงใยเสียงด้วย
พี่นิวอีกรอบนึง
ครับผม
พี่ไป
ไม่เป็นไรอยู่ได้ละอ่ะพี่เดย์
ความวุ่นวายความวุ่นวายเหล่านี้
ค่ะ
มันจะมีแบบอะไรหักมุมไหมคะตอนท้าย
เอ้า มันก็ต้องยิ่งกว่าหักมุมเอง
หักศอก
หักศอกเลยมันเพราะว่าเราอะทำเขาเรียกว่าพล็อตเรื่องที่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ฉะนั้นเรื่องราวอะที่มันเกิดขึ้นอะมันจะเหนือความคาดหมายของทุกคน ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าดูแล้วก็ยังดูไม่จบ นิวอยากจะให้กลับไปดูตั้งแต่ EP 1ถึงแม้ทุกคนดูแล้ว ถ้าหากว่า EP นี้ดูจบแล้วสามารถจะไปดูย้อนหลังได้ ดู1ถึง1ถึง7 1ถึง7นะอ่ะ0ถึง7ได้เลย
0ถึง7
รวดเดียวจบอะไรเงี้ยมันจะได้เข้าใจอีกนิดนึง
เรื่องนี้มี last boss ไหมคะ
นะ
อุ้ยเอ๊ะ
อุ๊ย
ทำไมรู้ได้ไง
ทำไมรู้อ่ะ
ไม่ใช่ถามไปเฉยๆ
อ๋อเฉยๆ
มันเหมือนจะมี
ไม่ EP 6เฉลยไปแล้วนิดนึงแต่ว่า
นี่ไงครับ last boss
สรพลเอง
ใช่
เป็นนี่อีกที
เอ๊ะวันนั้นน่ะ
เป็นเซลล์อนันเก้อีกที
เซลล์
เป็นเซลล์ของอนันเก้
มันเป็นฉากที่เราเช่าฮอมาแล้วก็พี่ไปอะโรยตัวลงมา
อันนี้คือเรื่องจริงอ่ะแล้วหลังจากนี้ทางพี่นิวไปจะมีโปรเจกต์อะไรอีกหรือเปล่า
อย่างภายในปีนี้ก็มีหนังเนาะหนึ่งเรื่องค่ะ แล้วก็มีซีรีส์
ซิทคอม
ซิทคอมอีกหนึ่งเรื่องค่ะ แล้วก็
มีโมโฟมีบีไม
แล้วก็
มีเพลง Be My Now
อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า BBD เนี่ยก็จะผลิตทั้งคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงแล้วก็ซีรีส์ด้วยค่ะ
เห็นที่ปล่อยรูปมาแล้วบ้างซิทคอมยังไงบอกเลยสิรอบนี้มันจะมาแบบยังไง
นิวบอกว่า เอ้ย เราผ่านเรื่องที่มันท้าทายพวกเรามามากมายแล้วอะคือเรื่องเนี้ยค่ะ Air Moment คือมันเป็นอะไรที่แบบเป็นศาสตร์ที่ลึกมาก
ผู้กำกับเครียดซะจนผมขาวเลยครับ
แล้วก็แบบว่าปีนี้เดี๋ยวเราเบรกมาเป็น comedy บ้าง
เนาะ
เบาๆบ้าง แต่ว่า comedy ของ Bibbidi ก็จะไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ ก็เลยดึงเอาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ มาช่วยมาเล่นด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ามันจะแบบสนุกสนานวุ่นวายขนาดไหน
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังเขียนบทอยู่นะคะ แล้วก็เพลงค่ะ จะบอกเลยว่าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงของซิทคอมเรื่องนี้
จะ เยอะน้อยขนาดไหนหรือว่ายังไม่รู้รอไปตามสถานการณ์เรื่อย
น่าจะต้องไปตามสถานการณ์เพราะว่าเราซิทคอมอะค่ะมันจะสนุกถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นณ moment นั้นแล้วก็รีบรีบถ่ายรีบทำรีบรีบ on air อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆงั้นสุดท้ายค่ะให้พี่นิวไปฝากเรื่องนี้หน่อยเอา
ก็ขอฝากเรื่อง Air Moment นะครับ ก็เป็น ซีรีส์เรื่องแรกของค่ายที่เราตั้งใจนะครับ ตั้งใจจริงๆ ตั้งแต่ผู้กำกับนะครับที่ทางพี่ตงแล้วก็ทางพี่เดย์เนี่ยลงมาดู cast ปลุกปั้นตั้งแต่ day one นะครับน้องเหมือนตัวพี่ตงเองเนี่ยเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็มาดูแลเด็กน้องๆด้วยกับพี่เดย์นะครับ แล้วก็ สามคนเนี้ยที่ต้องแบบถ้าเราโทรไปยังไม่บอกเลย เป็นพี่เดย์เป็นพี่ไปหนูเล่นค่ะ เป็นพี่นิวเล่นค่ะ โดยที่แบบโอเค เต็มใจให้แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เราตั้งใจจริง ๆ นะครับ ก็อยากฝากด้วยนะครับ แล้วก็ มันเรื่องนี้มันจะสนุกมากถ้าเกิดได้ดูตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 7 แล้วคุณจะไม่ต้องมานั่ง หา คำตอบ เราจะค่อยๆเฉลยคำตอบให้คุณเอง ครับผม
ค่ะฝากสำหรับ Air Moment นะคะ ไม่ว่าวันนี้จะเป็น EP สุดท้ายนะคะ แต่ว่าศิลปินหรือว่านักแสดงของค่ายเรานะคะ ยังมีผลงานอีกเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ผลงานของน้องๆ ทุกช่องทางนะคะ รวมถึงทางค่ายด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ